สนิทนะคะ อย่าเวฟเดี๋ยวมันจะแห้งๆร่วนๆไม่อร่อย ถ้าไม่ได้แช่ ถ้าวันนี้ทานมืดก็ไม่ต้องแช่เย็นไม่เป็นไร ถ้าจะเก็บไว้พรุ่งนี้ค่อยแช่ แล้วเอามาวางให้หายเย็น ขอบคุณมากค่ะ เท่าไหร่ เป็นโอ้ขอโทษค่ะแบบ คุยเพลินขอบคุณมากค่ะขอโทษค่ะ
เอาอย่างละชุดค่ะ
ได้ค่ะ
มาทานไส้กรอกปลาแนมกันค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวปลาแนมค่ะ ก็จะเป็นพวก เครื่องต่างๆ เป็นข้าวมีส่วนผสมของปลานะคะ ที่สำคัญเลยต้องมีนี่ค่ะ ผิวส้มซ่า แล้วอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกค่ะ เวลาทานนะคะ เราจะตักตัวปลาแนมค่ะ ใส่ในใบชะพลูอย่างนี้นะคะ หรือว่าใบทองหลางนะคะ แล้วก็ทานคู่กับตัวไส้กรอกค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในคำเดียวกันแล้วก็ทานเลยค่ะ อร่อยมาก เป็นของทานเล่น อของคนโบราณสมัยก่อนนะคะ มีขายไม่กี่ที่ค่ะ ที่ที่เราซื้อมาคือท่าน้ำนนทบุรีค่ะ จากร้านเดียวกันเลยนะคะ ข้าวมันส้มตำไทยค่ะ เส้นจะขูดฝอยแบบนี้เลยนะคะ เป็นส้มตำไทยแบบโบราณนะคะ ไทยแท้ๆไม่มีไม่มีปูไม่มีอะไรแบบ ที่เราเคยกินตามร้านทั่วไปนะคะ ข้าวมันก็จะเป็นข้าวสวยค่ะ แต่ว่าเขาจะหุงด้วยกะทินะคะ มีรส หอมกะทิแล้วก็รสหวานนิดๆค่ะ ทานกับ ส้มตำแบบนี้เข้ากันมากเลยค่ะ ข้าวมันส้มตำไทยค่ะ